สวัสดี พี่น้อง PLBP โอเค วันนี้ก็ ขอแสดงความยินดีกับ กลุ่มนี้นะครับ ที่ครบรอบ สาม ปีนะครับ ยังไงก็รักกลุ่มนี้มากๆเลยนะครับ หลังๆอาจจะไม่ค่อยได้โพสต์เท่าไหร่นะฮะ แต่ว่ายังคอยติดตามอยู่เรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ ฝากถึงแอดมินทุกท่านด้วยนะครับผม ขอให้มีความสุขนะฮะ แล้วก็ดูแลกลุ่มนี้ ไปตลอดนะครับ นะฮะ แบ่งปันเทคนิคดีๆในการถ่ายภาพนะครับ ให้กับเพื่อนๆนะครับผม ยังไงผมก็หนึ่งในสมาชิกห้องนี้นะครับผมนะครับฝากขอบคุณนะครับ สมาชิกทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่ร่วมกันแบ่งปันประสบการณ์ในการถ่ายภาพดีๆนะครับ โอเคยังไงก็ ไม่มีอะไรมากนะครับผมยังไงก็ขอ อ่า ขอบคุณนะครับผมนะฮะและยินดีด้วยนะครับสำหรับห้องนี้ที่ มีอายุครบ สาม ปีนะครับ ยินดีด้วยครับ